ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า บูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ซึ่งประธานนำกล่าวคณะที่หนึ่งได้แก่ กัลยาณมิตรแอด กัลยาณมิตรแสงจันทร์จารุสภา กัลยาณมิตรสิงห์ กัลยาณมิตรบุญมาไสสงคราม ส่วนประธานนำกล่าวคณะที่สองได้แก่ กัลยาณมิตรเจมส์ กัลยาณมิตรศรีวิไลอัมคา กัลยาณมิตรบัววรมณีวัน กัลยาณมิตรจันทนาพีซองเกอร์ กัลยาณมิตรวิรุธ กัลยาณมิตรมณีวันพงศวัสดิ์ ด้านคณะสงฆ์ก็ได้ลงพิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีถวายถนนบุญทรัพย์อนันต์ โดยมีกัลยาณมิตรทองยศ กัลยาณมิตรวาสนา คำวงศา กัลยาณมิตรสกอต กัลยาณมิตรซินดี้ วิทเกอร์ กัลยาณมิตรจอมศรีพิลาวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ ผ่านดอกไม้ธูปเทียนแพ โดยมีกัลยาณมิตรโทนี่ กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรดาเนียล กัลยาณมิตรจัสตินเจริญนาม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ตัวแทนท่านประธานสงฆ์ก็ได้ถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นจึงเป็นพิธีบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยท่านประธานสงฆ์ได้เปิดพานกลวยสักการะพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พร้อมทั้งได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่า และได้นำอธิษฐานจิต ซึ่งสาธุชนทุกท่านต่างปลื้มปิติและเบิกบานในบุญครั้งนี้ แม้สถานการณ์โรคระบาดจะเกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างบารมีของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายเทนเนสซีค่ะ